สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับกับ MG The Best นะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ MG เมกาสาขาชัยพฤกษ์กับรถ MG 5 Pro คันนี้นะครับคันนี้จะเป็นรุ่น X นะครับราคาอยู่ที่ 669,900 บาทนะครับตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับมีหลายโปรมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลดนะครับดอกเบี้ยนะครับหรือแต่งรอบคันสวยๆเลยใครที่สนใจนะครับติดตามคลิปนี้เลยนะครับอย่าพลาดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันนะครับกับรถ MG 5 Pro เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันนะครับกับ MG 5 Pro รุ่น X ครับผม เรามาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้านะครับตัว MG 5 Pro ตัวนี้เป็นแบบใหม่นะครับก็คือเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับล่าสุดของ MG 5 Pro นะครับตัวฝากระโปรงนะครับ เป็นแบบใหม่และตัวโลโก้เป็นสีดำนะครับมาจากโรงงานเลยไฟนะครับไฟหน้าเป็นแบบ LED แบ่งเป็น2 layer ด้านบนเป็นไฟ daytime และไฟเลี้ยวนะครับส่วนด้านล่างเป็นไฟส่องสว่าง ส่วนกระจังหน้านะครับเป็นแบบใหม่อันนี้เป็นแบบ Black Chrome นะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับอันนี้ดูสปอร์ตมากๆนะครับ MG 5 Pro นะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับขุมกำลังนะครับ 1.5 cc หรือ 1.5 ลิตรนะครับ114 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 150 นิวตันเมตรนะครับเป็นรถน้ำมันนะครับใครที่กำลังหารถน้ำมันที่ยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้านะครับคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับด้วยความกว้างของเขานะครับภายในรถด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านข้างรถกันครับผม โอเคครับเรามาชมด้านข้างตัวรถกันนะครับ MG 5 Pro นะครับรุ่น X นะครับมาพร้อมกับล้อขนาด 17 นิ้วตัวนี้เป็นล้ออลลอยสีดำนะครับรมดำเลยนะครับแล้วก็ตัวคาลิเปอร์เป็นสีแดงมาจากโรงงานนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับแล้วก็กระจกด้านข้างเป็นสีดำนะครับและมาพร้อมกับตัวกล้องรอบคันด้วยเตือนก่อนกันชนด้านหน้าก็มีให้สำหรับคันนี้นะครับ มือจับเป็นแบบ keyless นะครับปุ่มเปิดปิดเข้าออกสบายนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวคิ้วด้านข้างนะครับตัวนี้เราจะเห็นว่าปกติแล้วนะครับรถทั่วไปหรือว่ารุ่นก่อนๆจะเป็นในเรื่องของตัวโครเมียมตัวนี้จะทำเป็นสีดำ piano black นะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถของ MG5 Pro ได้อย่างดีเลยนะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะมีในเรื่องของซันรูฟมาให้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับด้านข้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมข้างหลังกันนะครับว่าจะสวยขนาดไหนครับผม ในส่วนของด้านท้ายตัวรถนะครับ MG 5 Pro รุ่น X นะครับตัวนี้นะครับจะแตกต่างจากรุ่น D โดยที่ตัวสปอยเลอร์ข้างจะมีในเรื่องของตัวสปอยเลอร์ ducktail มาให้นะครับตัวนี้เป็นสีดำตัดกับตัวรถนะครับคันนี้สีเทานะครับเมื่อตัดกับสีดำแล้วดูหล่อมากๆนะครับดูดุและเพิ่มมิติให้กับตัวรถมากๆเลยอันนี้คือมาจากโรงงานเลยนะครับตัวโลโก้เป็นสีดำนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว template ก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีโครเมียมนะครับคำว่า MG 5 Pro ด้านหลังนะครับตัวไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ 3 จุดนะครับแล้วก็ในเรื่องของชายด้านล่างเนี่ยอันนี้หล่อมากๆนะครับกับ ตัวชาย กันชนด้านล่างนะครับตัวนี้เป็น diffuser มาให้นะครับถึง ตัวนี้เป็น diffuser มาให้นะครับถึง 5 จุดเลยนะครับแล้วก็ตัดเป็นสี black chrome ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นท่อคู่หล่อสปอร์ตมากๆครับเดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันครับว่าจะกว้างและดีไซน์ได้สวยงามขนาดไหนครับผม เรามาชมภายในนะครับในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็คือนะครับพื้นที่กว้างมากๆนะครับแล้วก็ตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะครับทั้งตัวเลยนะครับแล้วก็มีเดินด้ายสีแดงนะครับตัดสลับนะครับลายของตัวเบาะนะครับทำได้สวยงามจริงๆแล้วก็มีความสปอร์ตด้วยมีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับแล้วก็ช่อง USB Type A มาให้นะครับเหลือๆเลยนะครับเป็นรถที่กว้างราคาที่คุ้มค่าจริงๆนะครับตัวนี้ราคา 669,900 บาทและตัวเริ่มต้นอยู่ที่ราคา 629,900 บาทเท่านั้นเองนะครับมีที่มือจับมาให้ด้วยแล้วก็ในเรื่องของตัวไฟที่ส่องสว่างตรงที่มือจับเนี่ยอันนี้ก็มีมาให้นะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันครับว่าจะหล่อขนาดไหน โอเคครับในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะครับตัวนี้พวงมาลัยมาแบบหุ้มหนังนะครับเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะครับพวงมาลัย multifunction มาให้ พวงมาลัย multifunction มีมาให้นะครับ cruise control ตัวนี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายที่ปัดน้ำฝนอยู่ด้านขวานะครับกระจกนะครับมองหลังมองเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับ Entertainment ขนาด 10 นิ้วนะครับหน้าจอกลางเป็นแบบสีนะครับขนาด 7 นิ้วแล้วก็ตัวปุ่มนะครับคอนโซลด้านหน้าเนี่ยนะครับเราก็จะมีแบบเป็นนวดมาให้ด้วยแล้วก็แอร์เนี่ยที่ตกแต่งด้วยแบบ black chrome นะครับตัวนี้ มี USB ด้านหน้าให้ 2 จุดนะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ตัวนี้มาพร้อมเกียร์ CVT นะครับ8 speed นะครับมี Select Shift มาให้ด้วยนะครับดีไซน์ออกมาได้สวยงามมากๆที่วางแก้วนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่พักแขนแล้วก็ที่เก็บของนะครับส่วนตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ คู่หน้าเลยนะครับเบาะผู้ขับขี่จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผม ปรับแบบไฟฟ้าเลยสะดวกสบายมากๆดีไซน์ของเขาออกมาสวยจริงๆนะครับสังเกตตัวคอนโซลด้านหน้านะครับเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นสีเทานะครับแบบสวย